คุยเฟื่องเรื่องหญ้า บาย ดร.จันยา
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาที่ของบ้านดร.จันยามณีโชติค่ะนายกสมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทยค่ะบุกกันมาถึงบ้านวันนี้นะคะเพื่อที่จะมาขอความรู้เกี่ยวกับวัชพืชค่ะก็ มาถึงปุ๊บเราก็มากินกาแฟกันวันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยแบบสบายๆนะคะจิบกาแฟไปแล้วก็เรียนรู้เรื่องของวัชพืชกันสวัสดีดร.จันยาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็สบายๆนะคะ กักตัวอยู่กับบ้านก็มาเรียนเรื่องวัชพืชกันดีกว่านะคะ ว่าทำไมวัชพืชถึงได้เป็นปัญหาหนักอกของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
กำจัดก็ไม่ได้สักที
เกษตรกรเนี่ยบ่นทุกครั้งเลยเวลาลงแปลงไปค่ะอาจารย์บอกว่าทำยังไงก็ไม่หมดสักทีวัชพืชเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมา เอาความรู้จากอาจารย์เนี่ยค่ะไปบอกเกษตรกรเลยว่าเราจะกำจัดวัชพืชยังไงดีให้มันมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
มากที่สุด
ยินดีเลยค่ะ ถ้างั้นเนี่ยก่อนอื่นเลย
นะคะ
สิ่งที่เราควรรู้นะ จริงๆเราก็จะหลักสูตรเนี้ยเราก็จะทำเป็นหลายๆหลายตอนนะคะ แล้วเราก็จะดูเรื่องของวันนี้เราก็จะดูเรื่องของการ จำแนกชนิดวัชพืชนะคะ มันมีชีววิทยานะคะ มันเจริญเติบโตยังไงนะวงจรชีวิตเป็นยังไง นิเวศวิทยาเป็นยังไง มันชอบ ลักษณะของสภาพแวดล้อมอย่างไร เราจะต้องรู้จักศัตรูเราก่อน แล้วเราก็ต้องรู้จักวิธีป้องกันกำจัด
ค่ะ
นะ ว่าเราจะกำจัดวิธีไหนนะ จะใช้มือถอนหรือเราจะใช้เครื่องจักรกล หรือเราจะใช้สารเคมี หรือเราอยากจะใช้ วิธีควบคุมโดย เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวภาพ หรือว่าผสมผสานกันนะคะ
ค่ะ
แล้วนี้ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้สารกำจัดวัชพืช เราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะอาจารย์สำคัญมาก
สำคัญ แล้วเรื่องสุดท้ายคือตอนนี้มีแต่คนแมสเซจมาถามที่สมาคมเยอะมากว่า
ค่ะ
ยาดื้อยาทำยังไงดีอาจารย์ต้นนู้นก็ดื้ออันนี้ก็ดื้อดื้อเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะตบท้ายด้วยเรื่องของวัชพืชดื้อยานะคะ ค่ะ
ได้รับความรู้เยอะเลยนะคะเอาเรื่องแรกเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักศัตรูอย่างที่อาจารย์บอกเราก็กำจัดไม่ถูกวิธีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลบร้อยครั้งก็ไม่ชนะสักครั้งถ้าไม่รู้จักศัตรูถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แล้วก็เสียเงินกันเยอะแยะนะคะ
ใช่ค่ะงั้นเราไปดูเรื่องแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงต้องใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชดูภาพรวมเนาะสารกำจัดวัชพืชภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pesticides นะคะ ก็มีทั้งโรคทั้งแมลงทั้งวัชพืชนะคะ ถ้าเราไม่กำจัดเลยเนี่ยมันก็มีการรายงานนะคะว่าผลผลิตของพืชเราเนี่ยโดยรวมของทั่วโลกเนี่ยจะเสียหายประมาณ 70% แล้วก็วัชพืชเนี่ย ก็จะแบ่งสัดส่วน 30% แมลง 23 โรคพืชประมาณ 13% ก็จะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยวัชพืชเยอะกว่าเขา
30% ที่ทำให้ผลผลิต
30 อันนี้เฉลี่ย แต่บางพืชเนี่ยอาจจะเสียหาย 80 90 นะคะ บางทีถึง100 ก็แล้วแต่พืชใช่
ก็ขึ้นอยู่กับพืช
แต่นี่เขาเฉลี่ยมาทุกชนิดพืชทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ 70% จากศัตรูพืช นี่เรามาดูเรื่องของ แมลงก่อน ปี 52-53 เนี่ยถ้าจำได้
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูระบาดมาก ตอนนั้นเนี่ยมาแบบช็อกวงการมันสำปะหลัง สูญเสียไปประมาณ 15,000 ล้านบาท นะคะ ปี 52 เราก็เกิดการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าว ตอนนั้นเนี่ยผลผลิตข้าวก็มีการประเมินนะคะว่าเสียหายประมาณ 11,000 ล้านบาทนะคะ ปี 56 ถึง 60 เนี่ยหนอนหัวดำมะพร้าวก็ทำความเสียหายให้แก่ผู้ปลูกมะพร้าวกับเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะอันนี้หน้าตาหนอนหัวดำนะคะ
อืม
มันก็จะหัวดำๆ
หัวสีดำชัดเจนนะคะ
หัวมันจะดำนะคะอันนี้มันก็จะอยู่ในใบพืชก็จะกำจัดยากมากเพราะมันห่ออยู่ในใบนะคะ มูลค่าความเสียหายก็ 2,600 ล้านบาท
อืม
มาดูเรื่องของนาข้าวนะคะ นาข้าวเนี่ย ผลผลิตปกติแล้วเนี่ยเขามีการประเมินไว้ว่าผลผลิตถ้าไม่กำจัดวัชพืชหรือกำจัดไม่ถูกต้องเนี่ยผลผลิตจะเสียหายประมาณ 50%
50%ครึ่งครึ่งนะคะอาจารย์
ครึ่ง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 
ครึ่งครึ่ง
ถึงจะใช้วิธีอะไรแต่ถ้าไม่ถูกตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะเสียหาย
อืม
ทีนี้ผลผลิตข้าวนี่ถ้าเราดูนะคะว่าผลผลิตข้าวเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ยเราประเมินว่า 34 ล้านตันนะคะ ตอนปี 60 เนี่ยเราคิดตอนนั้นราคาประมาณตันละ 9,000 หารครึ่งหนึ่ง
ค่ะ หารครึ่ง
ก็คือ 153,000 ล้านบาท
100,000 ใช่
เยอะไหมคะเยอะมาก
เยอะมาก
นะคะ ยังไม่นับเรื่องของต้นทุนที่เกษตรกรลงไป แรงก็ลงไป แต่ว่าข้าวเราก็ยังเสียหายนะคะ ดูในอ้อยนะคะ อ้อยเนี่ยผลผลิตก็ประมาณปีหนึ่ง 103 ล้านตันนะคะ
ค่ะ
ผลผลิตในวัชพืชในอ้อยเนี่ยก็สร้างความเสียหายได้มากกว่า 60% นะคะ โดยเฉพาะไอตัวหญ้าแม่มดที่อยู่ทางมุมสุดเลย
ตัวนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ตัวนี้
มุมซ้ายไอตัวนี้ร้ายมากดูเล็กๆ แต่มันดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ใต้ดินที่รากเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ความเสียหายเนี่ยก็ประมาณ 45,000 ล้านบาท
โอ้โหไม่ธรรมดา
นะคะ ไม่ธรรมดา ถ้าดูแล้วเนี่ยแมลงเนี่ยจะเป็นระดับ 10,000 20,000 ล้านบาท
ค่ะ
แต่วัชพืชเนี่ย สี่ครึ่งเขาเรียกว่า
เกินครึ่งอ่ะ
เกินครึ่ง
เกินครึ่ง
ไปเป็นแสนล้านและข้าวนะคะ
เป็นแสนล้าน
นี่มาดูว่าสารกำจัดโรคแมลงเนี่ย ตอนนี้เป็นสถิติตอนปี 60 นะคะ อันนี้เป็นเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลมันแกว่งมาก
ค่ะ
เพราะว่าเราเริ่มมีการแบนยาอะไรกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็ข้อมูลก็จะแกว่ง อันนี้ก็จะดูเป็นภาพรวมเราจะเห็นว่าสารกำจัดแมลงเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเรานำเข้ามาประมาณ 21 ล้านกิโลนะคะ
อืม
สารกำจัดไร 1.8 แต่มาดูสารกำจัดวัชพืช 148 ล้านกิโลนะคะรวมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ 76.5%
จริงๆแล้วตัวเลขตรงเนี้ยถ้าพูดถึง การนำเข้าที่ดูเยอะเนี่ยไม่น่าแปลกใจนะคะอาจารย์เพราะว่าวัชพืชเนี่ยเกษตรกรพบเจอทุกฤดูกาลเลย
ใช่
แล้วก็ต้องกำจัดอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องคือฝนมาหญ้าก็ขึ้นน่ะ
จริงไหมคะ ฝนมาหญ้าขึ้น
ใช่ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นรอบเดียว
ค่ะ ใช่
ขึ้นไปเรื่อยๆ ฝนตกก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะกำจัดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่สาร พวกโรคแมลงพวกเนี้ย บางทีมันก็ไม่ได้มาตลอดนะ
ค่ะ
พอเรามาดูสัดส่วนเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า ยาฆ่าหญ้านะคะ หรือ herbicide เนี่ย
ค่ะ herbicide
นะคะ เกือบ 80% แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวเลขแบบนี้มาหลายปีนานหลายปีแล้วตั้งแต่เราไม่มีแรงงาน
ค่ะ
แรงงานเราเริ่มลดลงลดลงเนี่ย สารกำจัดวัชพืชก็มาช่วยทดแทนนะคะ วัชพืชมันทำอะไรมันถึงได้ทำให้ต้นไม้เรา เหมือนกับ เราไม่ค่อยสังเกตเนาะมีวัชพืชก็โอเคไปถอนคิดว่าไปถอนตอนไหนก็ได้
อ่า
เพราะว่ามันไม่ได้เดือดร้อนมากไม่เหมือนโรคไม่เหมือนแมลงมันจะฟุบทีเดียวเลยวัชพืชนี่ก็โอเคค่อยๆกินไปก็แย่งน้ำแย่งอากาศแย่งธาตุอาหารไป
เพราะว่าบางครั้งเกษตรกรเนี่ยก็จะมองว่าหญ้าขึ้นนิดเดียวเองยังไม่ต้องกำจัดก็ได้อะไรเงี้ยรอขึ้นเยอะๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำทีเดียวจริงๆแล้วไม่ถูกใช่ไหมคะอาจารย์
นะคะ ค่ะ ใช่ ไม่ถูกค่ะเราควรจะกำจัดตั้งแต่เล็กๆเลยเพราะว่าตอนที่มันเล็กๆเนี่ย มันอ่อนแอที่สุด
อ่า
พอเราปล่อยมันโตเนี่ยมันก็เหมือนปีกล้าขาแข็งละ
ปีกกล้าขาแข็ง
ทำยากแล้วยิ่งมันมีพวกมีหัวมีเง่าอยู่ใต้ดินนี่คือจบเลย
รากวัชพืชมันก็จะไปแย่งน้ำแย่งอาหารอยู่ข้างล่างแล้วก็ไปพันรากพืชปลูกเรา
ใช่
เวลาดึงเวลาถอนออกมาเนี่ย พืชปลูกเราก็ได้รับผลกระทบด้วยถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่แล้วบางทีมันก็แทงรากเข้าไป ในต้น รากวัชพืชกาฝาก
คล้ายๆกาฝากอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ ทีนี้นะคะอย่างที่บอกเนี่ย นะคะว่ามันแย่งน้ำแย่งอาหารเสร็จอุปสรรคในการเก็บเกี่ยวทุกวันนี้เนี่ยนะคะเราใช้เครื่องมือในการเก็บเกี่ยวพืชหลายชนิดเนี่ยปรากฏว่าวัชพืชเนี่ยเป็นอุปสรรคมากอย่างอ้อยกับมันเนี่ยจะรู้เลยถ้ามีหญ้าอยู่ในแปลงตอนระยะเก็บเกี่ยวเนี่ย
ค่ะ
เขาน่าจะคิดราคาเพิ่มนะตอนหลังเนี่ยเพราะว่ามันทำให้เครื่องจักรเขาเนี่ยเสียหาย
อืม ใช่ยิ่งถ้าเป็นพวกเถาเลื้อยค่ะอาจารย์เคยเดินเข้าไป
มันเข้าไปพัน มันเข้าไปพันเครื่องเขา
พันคอตัวเองเกือบออกจากแปลงไม่ได้อันนี้เรื่องจริงเหนียวมากค่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริงอาจจะเสียชีวิตได้ถ้าไปคนเดียวนะคะ
เหนียวมาก <laughs> ค่ะ
ทีนี้สมัยก่อนเนี่ยทำไมคนก็จะถามบอกว่าสมัยก่อนเราไม่เห็นจะต้องเลี้ยงต้องใช้สารกำจัดวัชพืชเลย
ค่ะ
ก็ปู่ย่าตายายก็ทำกันมานะคะก็เลยเอามาให้ดูรูปนี้นะคะว่า
อืม
เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าเกษตรกรคนหนึ่งเนี่ยนะคะเลี้ยงอาหารเลี้ยงผลิตอาหารแล้วก็เลี้ยงประชากรได้กี่คน
อ่า
เมื่อประมาณสัก 10,000 ปีก่อนคริสตกาลนั้นเนาะย้อนนึกไป
โอ้ย้อนไปไกลมากย้อนไปไกลมาก
นะคะ ตอนนั้นเนี่ยนะคะประชากร1คนก็คือทำคนหนึ่งเลี้ยงคนหนึ่งก็คือทำเองกินเอง 1 ต่อ
อ่าหนึ่งต่อหนึ่ง
1 นะคะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
พอประมาณสักพันปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เริ่มมีเจาะนะ
ค่ะ
เริ่มกำจัดและเป็นยุคเหล็กนะคะก็เริ่มรู้จักใช้จอบ เกษตรกรคนหนึ่งก็เลี้ยงประชากรได้2คน
อ่าหนึ่งครอบครัว
ก็เริ่ม ในครอบครัวเลี้ยงนะ
เป็นครอบครัว
พอปี1730เนี่ยเอา 543ไปก็ประมาณ2,000ปี2002สมัยอยุธยา
ค่ะ สมัยอยุธยา
ประมาณนั้นนะคะก็เริ่มมีเกษตรกรก็มีการใช้สัตว์แรงงานสัตว์กำจัดระหว่างแถวช้างม้าวัวควายก็ลากกันไปนะคะกำจัดระหว่างแถว
อาจจะเริ่มคุ้นตาว่าเรามีการใช้วัวควายลงไปทำนาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่นะฝรั่งก็ใช้ม้านะ
ค่ะบ้านเราก็ใช้ควาย
คะก็นะก็คนหนึ่งก็เลี้ยงประชากรได้4คน
เริ่มมากขึ้น
พอมาเป็นเริ่มมีแทรกเตอร์ครั้งแรกเนี่ยเราเครื่องจักรกลไม่ใช่เรื่องใหม่นะ
มีมานานแล้ว
อเมริกาคิดมาตั้งแต่1920นะ
ค่ะ
ก็ประมาณเอา543บวกเข้าไปก็ประมาณ 2450นะคะก็ประมาณยุค
50
น่าจะสงครามโลก ครั้งที่2หรือประมาณเนี้ยเนาะ
ค่ะ
ยุคนั้นก็เริ่มมีแทรกเตอร์ใช้เกษตรกรคนหนึ่งก็เลี้ยงประชากรได้8คน
อืม
นะพอเราเริ่มใช้สารกำจัดวัชพืชตอนปี1947เนี่ยนะคะประมาณปี ก่อนปี2500หน่อยหนึ่งนะคะ เราก็เกษตรกรคนหนึ่งเราก็เลี้ยง ประชากรได้16คน
ค่ะ
ประชากรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะสมัยก่อนนึกถึงคนไทยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราเด็กๆประชากรเท่าไหร่สมัยดาวเด็กๆกี่ล้านคน
โอ้โห ตอนนั้น หกหกมั้งคะ หก
กี่น่าจะ30ล้านคน
36 30 ล้านคนแล้วตอนนี้มัน60แล้วก็มา70
ใช่นะเลยนึกถึงตอนนั้นนะมีกี่คนเพราะฉะนั้นเนี่ย เกษตรกรใช้วิธีง่ายๆนะช้างม้าวัวควายก็เลี้ยงกันไปแต่พอคนมันตอนนี้เนี่ยทั่วโลกมีประมาณตั้ง 6,000 ล้าน 7,000 ล้านคนแล้วเนี่ยนะคะก็เริ่มใช้สารกำจัดวัชพืชคนหนึ่งก็เลี้ยงได้16คน
ค่ะ
พอมีการพัฒนาเรื่องของสารที่ใหม่ๆมีความเขาเรียกว่าอะไรแม่นยำในการกำจัดวัชพืชมากขึ้นคนหนึ่งก็เลี้ยงได้38
อืม
แล้วพอเริ่มของมีการใช้พืช GMO มีการ ปลูกการตัดต่อยีนเข้าไปให้มันต้านทานนะคะโรคแมลงศัตรูพืชเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ใช้ร่วมกันกับสารกำจัดวัชพืชเนี่ยนะคะก็คนหนึ่งก็เลี้ยงประชากรได้75คน
5คนอืม
ในขณะที่พื้นที่การเกษตรเนี่ยมันลดลงทุกวัน
ใช่เพราะว่าบ้านเรือน
เราเอามาทำที่อยู่อาศัย
ใช่ที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นพื้นที่เกษตรลดลงแต่ว่าประชากรไม่ลดนะคะประชากรเพิ่มขึ้น
ค่ะ ประชากรเพิ่มพื้นที่เราก็ลดลง
ใช่
ทำยังไงประสิทธิภาพต่อหน่วยพื้นที่เราจะเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราถือว่าสารกำจัดวัชพืชเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีกำจัดวัชพืชนะคะ
อืม